วันนี้จะพาเสียเต้ยอู้
เซ่อู้
<laughs> พาเสียเต้ยอู้งานหนึ่งอะ พาเสียเต้ยขี่รถเลาะ
นี่เอ็มร้อยเนี่ย
ไม่มีตังค์เหรอ ไปอย่าขับเร็วเด้อ โอ้125คันร้ายเสียงอะไรวะกอกแก๊กกอกแก๊กกอกแก๊ก ไม่เลี้ยงเหรอไปเลย โอ้โหทำทางใหม่ครับตรงนี้ โอ้ เดี๋ยวเราจะไปดูหน้างานกัน ดูบ่อหน่อยไปดูบ่อหน่อยเขาทำยังไง เตยเบาๆเตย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 อูรถน้ำมา โอ้ โอ้โหมาแล้วป้าเดียว
เอา โอ้ โห
อะ
ไอ้อื่นเปิดเทอมแล้ว
อะไรนะ
ไอ้อื่นเปิดเทอมแล้ว
อ๋อสาวทำงานก่อสร้างอย่างนี้นะ ไอ้เหี้ยไอ้เต้ยนี่มองสาวตลอดเลย โอ้โห
เดี๋ยวเราลงไปเอาดินไหม
ฮะ
ลงไปเอาดินไหม
ลงไปเอาดินเลย เราจะลงไปในบ่อไปเอาดินกัน ลงไปได้ไม่โตเฮ้ยไอ้เซ็กขึ้นมาไอ้เซ็กขึ้นมาโอ้ยเต้ยเต้ยเต้ยเบาๆเต้ย เวงจะลงไปทำไมวะ
โอ้ทำไมไฟช็อตวะรุ่นนี้วะ
ฮะ <laughs> ไปช็อตบ่
เออมันเป็นไรอ๋อ ผมเอานิ้วโป้เตะเบรกไปเนี่ย
เออนี่
มันช็อตเลยดิ
โอ้เสียเซ็กมาแล้ว เหยียบหน่อยเหยียบหน่อย เออ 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 โอ้ ไปแล้วเว้ย โอ้ยเขาเปิดทางแล้วตัวนี้ อุ้ยขี่รถลงไปเลยเต้ยเบาๆเต้ยตกสายเต้ย เต้ยเต้ยเต้ยเบาๆเต้ย เบาๆเบาๆเสียเต้ย <laughs> ไอ้เองนี่โหดร้ายแล้ววะ เฮ้ยเฮ้ยเต้ยเอ็งขับ125มันเท่ป่ะ ถ่ายรูปหน่อยดิถ่ายรูปดิ เอ้ย <laughs> ขาแรง วันนี้พาเต้ยมาเลาะ เอาถอยไปลูกพี่ เอ๋ งานการไม่ทำป่วนอย่างเดียว โอ้ ขุดไม่ได้ละลงไม่ได้ละมาเอาขอบครับวันนี้ ไหนขอขึ้นไปดูหน่อยสิ เออว้ายไอ้เต้ยไอ้นี่
แม่จะไปไหนไม่ดิ
ฮะ
แม่จะไปไหนไหม
ไม่บอก
ไม่จะไปไหม
ไม่รู้ ไปไหน
ข้าวไปด้วย
พี่ก็หุงข้าวตลอดแหละ
ไปทำให้ข้าว
ฮะ
จะเอารถไปทุกคน
ไปทำไม ไปธุระอยู่ไหน ไปไหน เธอหน้าทีเลยอะ โอ้โหมาเอาทางนี้เลยครับ ลูกอมอีกแล้วแมว โอ้โหดินนี้จะขุดง่ายครับชั้นนี้ขุดง่ายมาก ไม่มีปัญหา ถ้าลงลึกไปเหมือนชั้นนู้นน่ะ รับรองว่าลำบากแน่นอน จัดเต็มไปเลย โอ้ทำไมควันเริ่มเยอะเหมือนเดิม บางวันนี้ไม่มีก็ไม่มีเลยครับ โอ้โหจัดหนักจัดเต็มไปเลยลูกพี่ จัดหนักจัดเต็มจริงๆ อะไรอีก ไปไหนไหนเอาลูกอมมากินหน่อยดิ เนี่ย โอ้โห
เดี๋ยวไปธุระก่อน
ไปชนะอยู่ไหน โอ้แล้วพี่จะรถไหนอ่ะ
ข้าวมา
รีบมาเด้อ ไอ้เต้ยไอ้นี่ อย่าขับ125คันร้ายครับ โอ้ โหขึ้นเนินไหวอยู่นะเนี่ย ไปแล้วโอ้โห ลอยจัดรถใครวะ เอ้ามาดูกันต่อ โอ้โหจัดหนักไปเลย โอ้ ไอ้สี่เลยวะลูกพี่แล้วใส่อีกวะ เอา บดแล้วใส่อีกครับ <laughs> เอาบดอัดไปเลย โอ้โหจัดหนักจัดเต็มจริงๆ เอาไหวปะ โอ้ เออ ป้าเจ้าคือใส่หูดครับเออลูกพี่เดี๋ยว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 พยาตกสะโอ้ มา มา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 โอ้โอ้ บ้าจริงๆเลยโอ้ยลูกพี่ก่อยเนี่ยสุดได้วะ <laughs> ว่าแต่ซุกก่อยล่องน้ำตายแล้ว <laughs> โอ้ ลูกพี่เขียวครับ นี่ลูกพี่เขียว นะ มาแก่งได้ก่อยร้ายเจ้า โอ้ยโอ้แข็งเป๊กเลย แข็งเป๊กแข็งเป๊ก จิ้มดูแล้ว แมคโครลงไปอาบน้ำได้ สังเขียว คือเดิงดังวะ อ่ะนี่ครับก็โอเคครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับเจอกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับ